คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ประจำวันศุกร์ที่ 13 ศุกร์ 13 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุดมีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ก่อนจะไปวันศุกร์ 13 พูดคำว่าศุกร์ 13 แล้วน่ากลัว <laughs> ย้อนกลับไปดูวันพุธที่ 11 กันยายนกันสักหน่อยนะครับ ผลงานที่ผ่านมา ผล 780667 นะครับ 0667 นะครับ 667 แล้วก็ 06 นะครับ 667 ตารางบินเรามีที่เลข 667 นะครับ แล้วก็ 06 06 ตารางบินเรามาทั้งเหนือทั้งใต้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ให้ที่เลข 2 แล้วก็เลข 0 นะครับ 6 6 7 0 6มีที่เลข 0 นะครับ สายวิ่งสายรูดก็ยังรอดนะครับ สลับคู่เจาะที่จับให้นะครับ 6 6 7 6 7 ไม่มี 06มี 06 นะครับ คู่เจาะที่จับให้ก็ยังรอดอยู่นะครับ แต่ไม่โดนตัวเน้น เน้นให้ไม่ถูกตัวนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับผลงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ 13 ก็ขอให้ดีเช่นเดิมนะครับ ไปกันต่อเลยตามกันต่อนะครับ กับศุกร์ที่ 13 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ เราจะไปกันต่อเลยนะครับ ศุกร์ที่ 13 กันยายนนะครับ 2567 ทำไมเอียงจังเลย เราจะไปที่ตารางวินก่อนเลยนะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะครับ ตารางวิน รีบทำตารางเลย ก็คัดมาให้6ตัวเช่นเคยนะครับ สำหรับตารางวินของเรานะครับ6ตัวเด่นเช่นเคย ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับตัวแรกนะครับ9 0 5 6 7 3 ตารางวินของเราทั้ง6ตัวนะครับได้มาครบแล้วนะครับ905 673 905 673นะครับ ใครชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปใช้ได้นะครับวิน2ตัว3ตัวแล้วแต่ท่านชื่นชอบ ได้เลยครับ ไปกันต่อเลยครับสายวิ่งสายรูดของเรา สายวิ่งสายรูดนะครับคัดมาให้2ตัวเช่นเคย ไปกันต่อเลยครับสายวิ่งสายรูด2ตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมจะดึงออกมาให้2ตัวนะครับ มาเลยครับสายวิ่งสายรูดตัวแรกนะครับ ที่เลข9นะครับ ตัวที่2ครับเลข7ครับ ชอบที่เลข9แล้วก็เลข7นะครับสลับสายวิ่งสายรูด2ตัว9 7สำหรับลาวพัฒนานะครับ9กับ7นะครับสายวิ่งสายรูด คู่เจาะที่จับให้ก็8คู่8ชุดเช่นเคยครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ตัวที่นำมาจับคู่ก็จะเป็น9056 90 905 แล้วก็6หลักที่9ก็จะได้ที่99 90 95 96 คู่เจาะก็มีหลักที่ 7 90 56 เช่นกันก็จะเป็น 79 70 75 76 ได้ตามนี้นะครับสลับ คู่เจาะนะครับที่จับให้มี 99 90 95 96 79 70 75 76 นะครับ เยอะไป เยอะไปเยอะไป8คู่8ชุด เดี๋ยวผมเน้นให้4คู่4ชุดเช่นเคยนะครับ ตามความน่าจะเป็นและคิดว่าน่าจะมา และก็ชอบ ส่วนตัว ตัวไหนจะเข้าเส้นชัยนะครับ ที่นำมาจับคู่นะครับผมก็ชอบที่เลข0งั้นเราก็ให้ที่90 70เป็น90กับ70 75ก็ชอบ96ก็6ก็น่าลุ้น อ่ะ90 70 75 96เน้นให้4คู่4ชุด ทิ้งเลขเบิ้ลได้ไงมีเลขเบิ้ลด้วยลืม ระวังเบิ้ลด้วยนะครับ งวดนี้ไม่เชียร์เลขเบิ้ลบอกมันสิวะ เชียร์แล้วไม่ค่อยมา <laughs> ตามนี้ครับ90 96 70 75นะครับที่เน้นให้4คู่4ชุด ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็กันไว้ด้วย99 79 95 76ก็กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ อ่ะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะครับอย่าลืมนะครับทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุดมีเข้าถ้าชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ